มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป๊ะไม่เป๊ะ น้องโนล่า โคฟเป็นมุนินทร์ แรงเงา อินเนอร์ ฟาด ไม่แพ้เวอร์ชั่นแม่เจนี่ หรือจะฉายแววนักแสดงตามรอยคุณแม่แล้วนะคะสำหรับน้องโนล่าลูกสาวของแม่เจนี่ เจนี่เทียนโพสุวรรณได้ออกมาโพสต์คลิปลงช่อง TikTok อินเนอร์สุดฟาดไม่แพ้คุณแม่เจนี่กับคลิปที่น้องโนล่าโชว์ฝีมือการแสดง cover เป็นมุนิน ตัวละครดังจากละครเรื่องแรงเงาที่สาวเจนนี่เคยสวมบทบาทเอาไว้ด้วยค่ะ พร้อมด้วยแคปชั่นบอกว่าขออนุญาตลูกสาวลงแล้วนะคะ มุนินตัวจริงอยู่ตรงนี้ โดยในคลิปได้เทียบช็อตต่อช็อตระหว่างคุณแม่เจนนี่กับน้องโนล่าในบทมุนินค่ะ ขณะพูดวลีเด็ดฮิตอันดับไวรัลนะคะ งานนี้แม้จะเป็นช็อตสั้นๆ แต่ว่าน้องโนล่าก็จัดเต็มฟาดอินเนอร์ทั้งน้ำเสียงทั้งสีหน้าและแววตาเรียกว่าอินจัดทะลุจอไม่แพ้คุณแม่เลยค่ะ งานนี้ถ้าจะเข้าวงการบันเทิง คุณแม่ก็คงไม่ขัดอย่างแน่นอนค่ะ เป๊ะไม่เป๊ะ น้องโนล่าคบเป็นมุนินแรงเงา อินเนอร์ฟาดไม่แพ้เวอร์ชั่นแม่เจนี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ